ผมชื่อนนท์เรื่องของผมอาจจะดูซ้ำซาก แต่เชื่อไหมว่ามันเจ็บจริง ผมจับได้ว่าแฟนผมนอกใจ ผมเห็นแชททั้งหมด รูปภาพที่เขาส่งให้คนอื่น มันเหมือนโลกทั้งใบมันพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตา ผมถามเขาตรงๆ ทำไมถึงทำแบบนี้ เขาตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ขอโทษ รักนนท์นะ คำว่ารักออกจากปากคนที่เพิ่งทรยศเราไป มันตลกสิ้นดี ผมสับสนไปหมด ผมยังรักเขาอยู่มาก แต่ความเชื่อใจมันพังไปแล้ว ผมถามเพื่อนสนิท ควรทำยังไงดีวะ มันตอบกลับมาว่า เจ็บแต่จบ ดีกว่ายื้อแล้วเจ็บซ้ำๆ ผมคิดหนักมาก หลายคืนที่ผมนอนไม่หลับ สุดท้ายผมตัดสินใจบอกเลิก ถึงแม้ในใจจะเจ็บปวดแค่ไหน ผมรู้ว่าถ้าอยู่ต่อมันก็คงไม่มีความสุข ผมบอกเขาว่าเราจบกันแค่นี้เถอะ น้ำตาผมไหลออกมาตอนที่พูดคำนั้น การนอกใจมันทำลายทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะรักเขาแค่ไหน ถ้าความเชื่อใจมันหมดไปแล้ว การจบความสัมพันธ์อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ถึงแม้จะเจ็บปวด แต่เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของตัวเราเอง ผมว่ามันคุ้มค่า